วันนี้ผมขอหยิบยกบทอ่านที่หนึ่งมาแบ่งปันให้ลึกลงไปถึงข้อคิดที่นักบุญเปาโลต้องการที่จะเตือนถึงทิโมธีให้ระวังอันตรายของการลุ่มหลงในทรัพย์สินเงินทองนะครับ ท่านนักบุญเปาโลกล่าวว่าคนที่อยากรวย ก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกผจญ ติดกับดักแล้วก็ตกลงไปในตัณหาชั่วร้ายโง่เขลามากมาย ซึ่งทำให้มนุษย์จมลงสู่ความพินาศย่อยยับเพราะว่าความรักเงินตราเนี่ยเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกประการ เป็นคำพูดที่ค่อนข้างแรงมากทุกประโยคเลยแรงทุกประโยค แต่มันก็เป็นความจริงแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างยิ่งนะครับ ท่านนบุญเปาโลเนี่ยไม่ได้บอกว่าการมีเงินเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ เพราะยังไงเงินมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการ ใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างในการดำรงชีวิตของเรามนุษย์ ไม่ว่าจะซื้อของซื้ออาหาร ซื้อเสื้อผ้าหรือว่าที่อยู่อาศัยก็ตาม แต่ท่านเตือนทิโมธีลูกศิษย์ของท่านเนี่ยรวมถึงเราแต่ละคนในวันนี้ด้วยว่าให้ระวังอันตรายจากการยึดติดกับทรัพย์สินเงินทอง และก็ความปรารถนาที่จะทำให้เงินเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตเรา เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารักเงินทองเหนือสิ่งอื่นใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรักเงินทองเหนือพระเป็นเจ้า สิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะโลภและก็เห็นแก่ตัวครับ เราจะค่อยๆเริ่มโกหก โกง หรือแม้กระทั่งยักยอกหรือขโมย เพื่อจะได้เงินมากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยมีข้ออ้างสารพัด แล้วเราก็จะละเลยความสัมพันธ์ของเรากับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูงของเรา เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเรา หรือแม้แต่หมกมุ่นอยู่กับเงิน จนลืมสิ่งอื่นๆในชีวิตไปได้ ท่านนบุญเปาโลเนี่ยสอนเราว่าสมบัติที่แท้จริงในชีวิตของเราไม่ใช่ทรัพย์สมบัติทางวัตถุครับ แต่มีสมบัติที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่ไปกว่านั้น นั่นก็คือความรัก ความยินดี ความสงบความอดทน ความเมตตา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และก็การควบคุมตนเองครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุข และก็บรรลุเป้าหมายของการเกิดมาบนโลกนี้ได้อย่างแท้จริง แล้วเราจะพยายามหลีกเลี่ยงอันตรายจากการลุ่มหลงในทรัพย์สินเงินทองได้ยังไงกันครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ขอบคุณสิ่งที่เรามีครับ ใช้เวลาในแต่ละวันชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเพียงใด หรือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม ประการที่สองนะครับ เราอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากๆที่เราจะคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะเราก็ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนในสังคมใช่ไหมครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องจำเอาไว้ว่าแต่ละคนมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองครับ ดังนั้นขอให้เรามุ่งเป้าไปที่เป้าหมายของเราเอง อย่าไปกังวลกับคนอื่นที่เขากำลังทำหรือว่ากำลังเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่าเขาก็เป็นในแบบเขา ส่วนเราก็เป็นในแบบเราเช่นกัน เราก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้ว ประการที่สามนะครับ ใจกว้างกับเวลาและก็สิ่งที่เรามีเนี่ยแหละครับ วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงจากการยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองได้ ก็คือแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองนั้นออกไปให้ผู้อื่น เมื่อเราให้ผู้อื่นไป เราไม่เพียงแต่ช่วยเหลือพวกเขาเท่านั้นนะครับ แต่เรายังช่วยให้ตัวเองเนี่ยเติบโตในความมีน้ำใจ และก็ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอีกด้วย และประการที่สี่ จำไว้ว่าเงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่งได้ครับ มีอีกหลายสิ่งที่ในชีวิตที่สำคัญ และก็มีคุณค่ายิ่งกว่าเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ท่านบุญเปาโลบอกความรัก ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง รวมไปถึงสุขภาพของเราเองด้วย อย่าเสียสละสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะแสวงหาความมั่งคั่งเพียงชั่วคราวเท่านั้น พี่น้องที่รักครับ อย่าปล่อยให้การลุ่มหลงในทรัพย์สินเงินทองมาครอบงำชีวิตของเรานะครับ แต่ขอให้เราแสวงหาสมบัติที่จะนำเราไปสู่ความสุข และก็ความหวังที่แท้จริงมาสู่ชีวิตของเราได้ ผ่านการดำเนินชีวิตตามคำสอนและติดตามพระเยซูเจ้าในแต่ละวันอย่างดีครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ